สวัสดีค่ะ ทีนี้มาอัดวิดีโอนะคะ อันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ อย่าลืมนะคะอ่าอย่าลืม เข้าไปดูวันที่ช่อง YouTube ของวันเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้วันด้วยนะคะอ่าทีนี้เรามาดื่มชากันตอนเช้าๆแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ตอนเย็นอ่าแล้วแต่ใครที่จะดื่มน้ำร้อนนะคะ ตัวนี้วันวันทานแล้ววันรู้สึกโอเคนะคะ ตัวนี้ อ่าผลพันธุ์ก็โอเคนะคะ ตอนนี้ คือไลฟ์สดจบไปตอนนี้เรามาอัดวิดีโอต่อนะคะ ตัวนี้ อ่าเนี่ย ผลพันธุ์ของการดื่มน้ำชาของวันนะคะโอ้ยจอยได้พี่น้องเอ้ย เออจอย มันจะมีหม่องเหี่ยวอยู่เด้ แม่นบ่พี่น้องเอ้ยเอาบนข้างล่างมาเหี่ยวเด้อค่ะเด้อ มันจะลงแต่ช่วงหน้าท้องของเรานะคะ ตัวนี้ เรามาร้องเพลงกัน ร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าวันหนึ่งหันอัดวันหนึ่งไลฟ์สด บัดนี้เขาอัดวิดีโอเนาะ นี่ค่ะผลพันธุ์การดื่มน้ำชา
อกหักมา น้ำตาพังยาว อีกแล้วเราที่พ่ายแพ้ เชื่อคำหวาน คิดว่ารักแท้ แต่ต้องมาเสียใจ ใจง่ายให้ไผเข้ามา คิดว่าสิเพิ่งพาได้ ให้เบิดเมื่อหัวใจ สุดท้ายได้ความผิดหวัง ดีใจหลายที่อายบอกหัก อยากได้ยินอีกครั้ง แต่บอกก่อนเด้อเพิ่งเจอความผิดหวัง ยังบ่กล้ามีไผ เจ็บหลายใจอ่อนแอ แค่คนที่เว้าคืออาย น้องเคยผ่านมือชาย อย่าน่รักบ่ได้อายสิถือ เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้อง มีค่าทิ่มไป ทิ่มมาเปลี่ยนมือ มีผัวมาหลายคนจนไทบ้านเขาลือ คือผู้หญิงหลาย ใจ บอกน้องแน่ ฮักแท้มีบ่ หรือต้องรอต่อไป น้องย้านอยู่แม้ ย้านแผลไหม ย้านหัวใจด้านชา จริงส่ำใด ที่บอกกัน หรือเพียงหลอกฝันแล้วจากลา ซอยน้องแน่ อ้ายจ้า ให้เห็นค่าผู้หญิงหลาย มือ
นี่ค่ะผลการการดื่มน้ำชานะคะ จอยลงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าทิ่มไป ทิ่มมาเปลี่ยนมือ มีผัวมาหลายคนจนไทบ้านเขาลือ คือผู้หญิงหลาย ใจ บอกน้องแน่ ฮักแท้มีบ่ หรือต้องรอต่อไป น้องย้านอยู่แม้ ย้านแผลไหม ย้านหัวใจด้านชา จริงส่ำใด ที่บอกกัน หรือเพียงหลอกฝันแล้วจากลา ซอยน้องแน่ อ้ายจ้า ให้เห็นค่าผู้หญิงหลายมือ ซอยน้องแน่ อ้ายจ้า โปรดเมตตา ผู้หญิงหลาย มือ
เออ พี่น้องเอ้ย ร้องเพลงวันละนิดเนาะ ให้มันกระซุ่มกระช่วยเนาะพี่น้องเโอ้ยเหลือหล่นอนอังแต่นะ อืมพ่อแม่ให้มาหลายคนเนาะพี่น้องเอ้ยอืมเออดื่มชานะคะดื่มชาน้ำหนักเราก็ลงนะคะ อืม ดื่มน้ำชาทุกวันนะคะ เด้งนะคะพี่น้องเด้อเด้งออกกำลังกาย
เหลือเพียงดอกไม้ที่มันแห้งคาใจกัน เหลือเพียงคำหวานที่ยังค้างในจิตใจ ดอกไม้คำหวานยังอยู่แต่คนให้มาหายไปที่ใด นานแค่ไหน ที่ไม่มีเธอ เหลือเพียงถนนที่เราเคยเดินด้วยกัน เหลือเพียงความฝันที่ยังได้ใกล้กับเธอ ไม่ถามก็ได้คำตอบว่าทำไมเธอนั้นถึงไม่มาเจอ มันชัดเจนกว่าอะไรทั้งนั้น ระยะห่างของคนหมดใจ คือระยะทางใจ ของคนถูกทิ้งอยากให้ลืมก็จะลืมว่าใจเธอนั้นต้องการ ระยะห่างของคนหมดรัก หากยืดเยื้อคงเหลือแค่ความสงสารถูกบังคับให้เจ็บก็ต้องทนแม้ทรมาน ไม่ไหวก็ต้องไหว
เยอะ สายนะคะพี่น้อง ออกกำลังกายด้วย
เหลือเพียงแต่เพลงเพลงเดิมที่เธอชอบฟัง เหลือเพียงความหลังอยู่ในภาพที่เก็บไว้ ความรักเธอพูดจากปากแต่พอไม่รักกลับเดินหายไป ก็ไม่เป็นไร เมื่อความหมายกัน ระยะห่างของคนหมดใจ คือระยะทางใจ ของคนถูกทิ้งอยากให้ลืมก็จะลืมว่าใจเธอนั้นต้องการ ระยะห่างของคนหมดรัก หากยืดเยื้อคงเหลือแค่ความสงสารถูกบังคับให้เจ็บก็ต้องทน แม้ทรมาน ไม่ไหวก็ต้องไหว ระยะห่างของคนหมดใจ คือระยะทางใจของคนถูกทิ้ง อยากให้ลืมก็จะลืมเมื่อใจเธอนั้นต้องการ ระยะห่างของคนหมดรัก หากยืดเยื้อคงเหลือแค่ความสงสาร ถูกบังคับให้เจ็บก็ต้องทนแม้ทรมาน ไม่ไหวก็ต้องไหว
เอ้ยเด็กมือละหน่อยนะพี่น้องเอ้ยครับผม มวน อย่าลืมนะคะพี่น้อง อย่าลืมดื่มชาตอนเช้าๆนะคะ ดื่มชาบายวันเพื่อสุขภาพของเรา เพื่อขับสารพิษ เซลลูไลท์ของเรานะคะพี่น้องอันนี้ก็ใหญ่ได้พี่น้องเด้อมาลงเด้ออันนี้ก็ใหญ่แต่ว่าอันนี้ลดพี่น้องเอ้ย อ่ะตัวนี้มันลดค่ะตัวนี้ลดลดอีหลีค่ะ อืม อืม อ่า หน้าเอิกก็ใหญ่คือเก่านมอันข้างล่างก็ใหญ่คือเก่าไม่ต้องห่วงและทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเราดื่มกับน้ำร้อนทุกวันทุกวันตอนเช้าๆนะคะมันจะขับเซลลูไลท์ของเราเนี่ยค่ะตัวนี้ออก นี่คือ จากคนน้ำหนักร้อยกิโลนะคะตัวนี้บางคนเขาว่าให้วันนะคะไอ้ที่กดเข้ามาคอมเมนต์วันว่าเออไอ้โฆษณาเกินจริงมาดูตัวจริงได้เลยค่ะที่กุมภาวาปีนะคะเพราะว่าเกวันน้ำตาลโตนดคือเราขับสารพิษออกไปแล้วเราจะได้เหงื่อเอ่อเหงื่อของเราไม่ ผิววันจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะขนาดอายุห้าสิบกว่าปีนะคะได้ผิวแบบนี้หุ่นแซ่บแบบนี้ก็โอเคนะคะพี่น้องเราอ่าบางคนเขาบอกว่าโอ๊ยมาโฆษณาเกินจริงแต่เนาะเจ้าไม่ลองไม่รู้คุณลองดื่มน้ำเย็นทุกวันที่คุณจะลงไหมไม่ลงค่ะไม่ลงตัวนี้แต่ที่นี่วันดื่มน้ำร้อนทุกวันทุกวันอ่าเราลองกับตัวเราเองแล้วเราถึงได้มาบอกต่อไม่ใช่ว่าเออโอ้ บอกกินเด้อน้ำซ่าเออมาลองโฆษณาขายอันนี้ไม่ใช่นะคะพี่น้องอืม วันดื่มทุกวันทุกวันนะคะดื่มก่อนจะทานข้าวเช้าด้วยซ้ำไปตัวนี้อ่ามันจะดื่มทุกวันทุกวันอ่าเรารักษาหุ่นแซ่บของเรา ถึงเราจะไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราก็ตามเราก็รักษาหุ่นแซ่บของเราได้เออวันไม่ซีเรียสนะคะ เออ หุ่นแซ่บของเราได้นะคะพี่น้อง เรื่องอะไรเราจะเก็บเซลลูไลท์ส่วนเกินไว้ให้กวนใจของเราถูกต้องไหมคะอยากได้ผิวพรรณก็ทักมาหาวันได้วันมีครีมรักษาผิวพรรณที่แบบตกกะตกอะไรนะคะอายุห้าสิบกว่าปีได้รูปร่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้ก็โอเคนะคะบางคนเขาไม่เชื่อก็เข้ามาดูได้นะคะที่ช่อง YouTube ของวันนะคะเก๊วันน้ำตาลโตนดอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้วันด้วยนะคะตัวนี้อ่าแล้วตัวเนี้ยถ้าคุณอยากลองหรือว่าอยากได้ผิวผิวพรรณอ่าไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะวันไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะอายุห้าสิบกว่าปีนะคะ เออ อ่าถ้าห้าสิบกว่าปีบ้านนอกเขานี่เขี้ยวหมากแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยบ่เขี้ยวเด้อค่ะเด้อข่อยยังอยากห่วงความสวยความงามของข่อยอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะเราขัดผิวด้วยขมิ้นนะคะวันมีครีมขมิ้นอ่าบอกบอกต่อๆกันไปเนี่ยวันจะขัดผิวด้วยขมิ้นนะคะตัวเนี้ยผิวพรรณเรานะคะเนี่ยค่ะเราได้ผิวพรรณเอ่อหน้าอกของเราถ้าเราดื่มน้ำชาแล้วกลัวมันเหี่ยวเยอะไอเหี่ยวกลัวมันคล้อยเราก็อ่ามาวิธีวันจะสอนวิธีการนวดหน้าอกให้เต่งตึงตบให้เด้งตบให้ตึงนะคะวันก็ทำนะคะตัวนี้วันก็ทำวันดื่มน้ำชาไปแล้วน้ำหนักวันลดวันก็อ่ามา มานวดหน้าอกนะคะมานวดหน้าอกเอ็กโซไซส์นวดหน้าอกเราตบให้เด้งตบให้ตึงคึงให้แบบว่าให้ให้เนี่ยค่ะอ่าโทรมาที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด หนึ่งนะคะอ่าวันจะอ่าสอนวิธีการนวดหน้าอกไม่ให้หย่อนคล้อยไม่ต้องไปศัลยกรรมอะไรตรงนั้นนะคะเอ้ยไปเอามาโป้งยัดเข้าไปบีบแตกเปาะพี่น้องเอ้ยเอาของแท้ไปดีกว่าแม่นบ่เราเอาของจริงไว้ดีกว่านะคะพี่น้องอย่าไปทำอ่าอะไรที่มันผิดปกติกับร่างกายของเรานะคะตัวเนี้ยอืมมันก็ธรรมชาติค่ะแม่ให้มาไอ้ตัวเนี้ย <laughs> อีแม่ให้มา หน้าตานี่ก็อีแม่ให้มาเด้อเพิ่นว่าว้ายคือคือแม่แถวว่าซั่นว่าเอ่อ เพิ่นว่าคือคือแม่แถวว่าซั่นว่าไว้ข่อยคือแม่พะนะ มันดีแล้วเด้เนาะคนคือแม่เนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะวันจะดื่มทุกวันทุกวัน อืม โอ้ยเพลงคือมันแต่พี่น้องเอ้ยข่อยก็เมื่อยเด้เด้งซุมื้อเลยเด้งให้เจ้าเบิ่ง
อะไรล่ะพี่ตีสามตีสี่โทรมาบอกว่ารัก
เด้งซุมื้อเลยก็เมื่อย
คนละกำลังนอนพัก
เนี่ย พี่น้องอย่าลืมนะคะเราได้ผิวพรรณเราได้หุ่นแซ่บของเรานะคะ
ความรักมาปลุกกันจนตื่นเป็นอะไรล่ะพี่ตีสามตีสี่ละคิดถึงกันดึกดื่น
อืม
ห่างกัน
เข้าจอยลงแล้วบ่ต้องไปย่านมองมองหันมองนี่จอยเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อเจ้าโทรมาหาข่อยหรือว่าเจ้าทัก เฟซบุ๊ก ข่อยมาสิริทรัพย์พัฒนาสารสมบัติข่อยสิบอกวิธีนวดหน้าเอิกบ่ต้องย่านมันเหี่ยวบ่ต้องย่านอีหยังจักสิ้นข่อยสิบอกนวดนวดแล้วเราใช้เวลาว่างให้เราให้เป็นประโยชน์วันละห้านาทีสิบนาทีในห้องน้ำนะคะเราก็นวดหน้าเอิกอกเนี่ยนวดหน้าอกเข้าครึ่งครึ่งครึ่งพี่น้องแล้วเขาก็นวดตบให้เด้งตบให้ตึงนะคะแล้วก็ตบให้เด้งตบให้ตึงมันไม่มีการหย่อนคล้อยก็แน่พี่น้องเอ้ยแน่นตึกเลยเนี่ยเบิ่งแน่เออมันสิเหี่ยวจังไหนเนาะเฮาดูแลสุขภาพ เฮาเบิ่งดูแลสุขภาพเฮาเลี้ยงหยังเฮาสิอยากเป็นคนเฒ่าคนแก่เนาะแม่นบ่ข่อยห้าสิบกว่าข่อยยังบ่ปล่อยให้ตัวของเฒ่าเด้สิไปปล่อยเฮ็ดหยังซั่นเด้พี่น้องบ้านเฮาเอ้ยกินข้าวกินน้ำเฮากินได้เต็มที่เลยเฮากินซ่าแล้วเฮากินได้เต็มที่คือมันไปดักจับไขมัน มันไปดักจับไขมันเออ มันสิอ้วนได้จังไดในเมื่อเราไม่ดื่มไอ้ดื่มแป้งเข้าไปเยอะๆเฮากินแป้งเข้าไปหลายๆเฮาตามใจปากของเฮามันก็อ้วนแม่นบ่เออข่อยก็ตามใจคือกันละว่าบางเที่ยเออ เห็นบ่ ข่อยขัดผิวด้วยขมิ้นเด้อค่ะเด้อมีครีมขมิ้นขัดผิวข่อยมีสูตรอยู่ค่ะ ผิวข่อยเลยได้เป็นแบบนี้ ผิวข่อยเลยเป็นแบบนี้ค่ะข่อยเป็นคนอีสานเด้อค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอได้ผิวแบบนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาขัดผิวเฮาปานคนกรุงเทพเอ้ยอาบน้ำเข้มบ้านนอกเฮาเนาะทั้งแหล่ทั้งดำแม่นบ่เจ้าว่าไม่ลองไม่รู้นะคะ ตัวเนี้ยคุณคุณคุณจะรู้ได้ไง ถ้าคุณยังไม่ลองเออหกเงินหกสิบบาทสามารถช่วยคุณได้ขับเซลลูไลท์ออกจากร่างกายของคุณได้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้วันนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเข้าไปช่องเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะอ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วันด้วยนะคะ มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้เรื่องผิวพรรณอ่าเรื่องตกกระอ่าเรื่องไอ้ความดันเบาหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ เราแนะนำได้นะคะเออเราควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ให้เป็นเบาหวานนะคะ ตัวนี้ วันลองทุกวันทุกวันจะจะดื่มชาทุกวันทุกวัน อ่าถ้าใครไม่ดื่มชาก็กาแฟดำนะคะ พี่น้องกาแฟดำก็หยดหยดเอาน้ำตาลโตนดเพราะว่าวันขายน้ำตาลโตนดด้วย วันจะเอาน้ำตาลโตนดหยดใส่นะคะ พี่น้องเห็นเนี้ยตัวนี้โอเคเลยค่ะอ่าสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้วันที่ช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ